สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier สี่ นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันในส่วนของอีเวนต์เดี๋ยวนะชื่ออะไรวะ MALIGNANT INFECT นะครับ มันเป็นยังไงก็เป็นอีเวนต์ประเภทแบบ คล้ายๆเหมือนกับว่าจากการที่พี่ลองเล่นดูนะก็คือเหมือนว่าเราเรา เราเล่น map แบบที่เราสร้าง เอา monster ไปลงแล้วเราก็ไปฆ่ามันนะครับประมาณนั้นแหละ อ่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะ มันก็จะมีในส่วนของรายละเอียดพวกนี้ Event Pass Event Pass นี่ก็คือ ถ้าเราทำภารกิจสำเร็จมันก็จะได้ของรางวัลนะส่วน task นี้แบบ task คล้ายๆเหมือน task ตกปลาเลย ล่ากี่ตัวอะไรก็ว่ากันไปเงี้ยพี่ก็เล่นไปพอสมควรและ ส่วน Daily Mission เนี่ยพี่แนะนำว่าให้ทำให้แบบ พยายาม request ให้เราที่เราเล่น ได้อะ เพื่อจะได้เอา point เนี่ยไปอัพส่วนเนี้ยเพื่อเก็บของรางวัลอะไรเงี้ย มาดูในส่วนของอืม Event Exchange ส่วนใหญ่พี่ว่าให้ไปเก็บเนี่ยเป็นเรียกที่มันคุ้มๆแล้วก็จะมีบูปินเพชรอะไรพวกเนี้ย คุ้มอยู่ส่วน rare นี่แล้วแต่ชอบเลยเพราะมันค่อนข้างแพงนะกว่าจะเก็บกันได้พี่ว่าก็คงค้างเหลืองอะ ก็ลองดูราคาแล้วกันแพงชิบหาย ไม่ขอบรรยายเดี๋ยวนะ สองพันเลยวะโอ้โหแพงแพงสัตว์ ยี่สิบเค โอ้โหโคตรโดนเลย บอกกูเล่นมาตั้งนานมันสามพันเก้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะสามพันเก้าหรอ เออมันซื้อบางอย่างในเรานี่ว่า แต่แนะนำว่าไปซื้อพวกเนี้ยไอเนี่ย compass เพื่อจะได้อัพ compass เอาไว้ใช้แบบปลดล็อกพื้นที่เพิ่มนะครับพี่ก็ใช้เนี่ย ปลดล็อกพื้นที่ไปก่อนส่วน event task ก็อย่างที่รู้กันนะครับส่วนใหญ่ก็คล้ายๆของเดิมนะ อาจจะมี แต่ส่วนเนี้ยอีเวนต์เนี้ยมีเวลายี่สิบเอ็ดวันนะก็รีบพยายามกันนิดนึงเรามาดูในส่วนของ Gold Store ต่อแล้วกัน ไอ้ส่วนที่ว่ามันซื้อหน้าคุ้มนะก็ก็มีชุด gem มาสองร้อยบาทเอ้ยสองร้อยทองพูดผิดนะครับ ถามว่าทำไม gem มันเป็นละสองร้อยไงก็ลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นแล้วแต่ชอบอ่ะ ส่วนที่ซื้อได้อีกอันก็มีบูปินเนี่ย แปดพันสอง นี่ก็ได้อยู่นะนอกนั้นแล้วแต่น้อง ตัดสินใจเองเลยเพราะพี่มองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ แม่งมีแต่ของอีเวนต์ทั้งนั้นเลยดูดิ ส่วนแพ็กเกจนี่ก็แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยครับใครสายเติมก็จัดกันไปเนาะ อ่ะเราก็มา ส่วนของเล่นบ้างวิธีการเล่นนะครับก็คืออ่ะเดี๋ยวพี่ test คือเราต้องไปแบบ ทำการเรียกอะไรนะเดี๋ยว ทำการ snare ไว้ก่อนเนี่ยเรียก snare นะอืม ซึ่งเราเนี่ยใน map map หนึ่งอะ snare ได้สามครั้ง พี่แนะนำว่าช่วงแรกให้เปิด map ให้หมดก่อนนะ ถ้ามี compass เนี่ยอย่าเพิ่งไป level up มันนะให้ unlock ก่อนเงี้ยสังเกตของพี่เนี่ยไปถึง ซี หนึ่งแล้ว unlock ซี สอง ใช้พันสองอาจจะต้องพรุ่งนี้แหละ วันนี้ไม่น่าจะปลดทันนะอืม พยายามปลดให้ได้มากก่อนนะครับแล้วค่อยอัปเกรดมันถามทำไมเพราะว่าเวลาเราเล่นน่ะ มันใช้ energy เยอะแต่ถ้าเรายิ่งเราปลดล็อกได้เยอะแล้วเราแบบ ทำการ ensnare พร้อมกันอ่ะด่านมันจะเพิ่มนะอย่างสมมติพี่ ensnare ไว้สาม map ใช่ไหมถามทำไม map หนึ่งพี่ไม่ ensnare เพราะว่าสังเกตนะครับลงร้อยได้สามสิบมันแม่งยิ่งเล่นตังทองยิ่งลดนะ บางทีเราต้องดูด้วยนะอย่างอันเนี้ยมันเล่น ลงร้อยได้ร้อยไงมันก็ยังโอเคส่วนใหญ่จะลงเหรียญละร้อยอันนี้ร้อยได้ร้อยสี่สิบก็กำไรนะ พอไม่งั้นน้องยิ่งเล่นถ้าเล่นด่านแรกรัวๆนี่พี่บอกเลยตังทองไอเนี่ยไอเหรียญจะไม่พอนะเพราะฉะนั้นระวังด้วยแนะนำว่าให้ไปเล่นตอนที่มันมี quest ไอเนี่ยในส่วนของ จะทำ task ตัวเนี้ย มันจะมี task อยู่ตัวหนึ่ง win win หนึ่งครั้งสิบห้า area คือต้องเล่นทั้งหมดอ่ะสิบห้า area ไงซึ่งน้องจะต้องปลดล็อกให้ครบก่อนไงถึงจะเล่นซึ่งตอนนี้ยังไม่จำเป็นไงให้เราเลือกเล่นด่านที่มันได้เหรียญก่อนเพราะเราจะได้มีเหรียญเพิ่มนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลย ถามมันจะเป็นยังไงสังเกตนะครับเห็นไหมมันก็จะเนี่ยถ้าเราถ้าเราปลดล็อกไว้สามที่มันก็จะเล่นสามด่าน เราก็ไปถามจริงๆมันสี่นะของพี่แต่ว่าพี่ไม่เอาด่านแรกไงด่านแรกมันให้ทองเหรียญน้อย เล่นไม่คุ้มถามมันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นประมาณมีสามเวฟเราก็ไปดูกันครับ ไปเราก็เข้าไปดูกันโอ้ย ตัวอะไรมันกัดวะเนี่ย บอกช่วงนี้พี่มีสงครามกับมดนะเนี่ยมันฆ่าทุกวัน ที่แนะนำว่าถ้าไม่จำเป็นจะใช้หมานะเพราะว่าหมาเนี่ยถ้าเราไปฆ่าพวกไอตัวซอมบี้ที่มันอย่างสังเกตนะครับ ถ้าแบบ area เดียวกันมันจะมาพร้อมกันถ้ายิงเปิด area ไหนมีสาม map นี่มาพร้อมกันสามทิศทาง สังเกตนะครับถ้าเรายิงหัวอันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีนะหมาแม่งมันคอยสะกิดตลอดเวลาเลยเว้ย สังเกตนะครับยิงหัวมันจะได้แต้มมากกว่ายิงตัวนะอันนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะ map ตรงนี้มันแคบ หมามันมาพร้อมกันยิงไม่ทันนะครับ เดี๋ยวลองรอบรอบถัดไป ยิงหัวกับยิงตัวมันได้ต่างกันนะ อย่างยิงตัวได้ประมาณสิบอ่ะถ้ายิงหัวก็สิบสาม สังเกตนะครับเห็นไหมสิบสาม สิบสามนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยก็ทำให้ได้ point เพิ่มขึ้นด้วยนะอืม อันนี้ถือว่าได้น้อยเพราะว่า มันเป็น map ที่ค่อนข้างแคบไงมันศัตรูมันถึงตัวมันตีแล้วเป้ามันจะส่าย ทำให้ได้เก็บได้แต้มน้อย เราสามารถมาดู rank ได้นะ rank คือนับจากเล่น map เดียวสูงสุดได้เท่าไหร่ของพี่ตอนนี้อยู่ที่ ร้อยแปดสิบเอ็ด สองหมื่นฝ่านี่น้องคงไม่ต้องถามนะเติมเต็มเต็มสูบเลยนะไปดู power ปืนเขาก็ได้ เห็นนี้ครับแม่งแปดเก้าพันแล้วนะ เชี่ยโหดสัตว์อะ เราไม่ใช่ปืนเดียวนะสองปืนแม่งล่อปลาไปแปดพันจะโหดไปไหนวะ แล้วขอโทษปืน เอ็ม ดี อาร์ ยังล่อพันแปดร้อยแปดสิบอ่ะอืม คือแบบแม่งเติมเทพเจ้าจริงพวกนี้ อ้าวทำไม เอ็ม ดี อาร์ พันแปดร้อยแปดสิบวะ เฮ้ยเดี๋ยวไอคนนี้ทำไมมัน power มันต่ำตมขนาดนี้เดี๋ยว เกรดนะรีเวลไม่ต้องเยอะตังเยอะตังถึงนี่ก็จบแล้ว ดูก็ดูโมดงโมดูลนะครับแม่งรีเวลไม่น้อยนะแต่โมดูลนี่แม่งอย่างอัพแบบเต็มสูบอ่ะนะอืม อันนี้หกพันยี่สิบสอง โอ้โห ดูแม่งโดนก็เห็นเลยแม่งเรียกว่าสิบสอง ต่างกับกูรีบรับเลย เพราะเรามันสายฟรีเราก็ต้องทำใจนะครับมัน แม่งร้อยแปดสิบเอ็ดอยู่ร้อยเก้าแปดแล้วเราไม่น่าเชื่อนะ อันนี้คือรีบเปิดให้เร็วอะแล้วก็เล่นด่านให้ไวแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูในส่วนรายละเอียดที่หลังนะพี่อาจจะทำคลิปเป็นวันถัดไปเพราะวันนี้น่าจะ มันยังเปิดได้ไม่หมดไงเดี๋ยวจะค่อยทำอีกที ก็รอดูกันได้นะอันนี้พี่อธิบายคร่าวๆนะ เราก็สามารถเออเนี่ยระหว่างนี้เราก็สามารถเห็นไหมต่อคิวเงี้ยมันก็จะมีบางทีบางอันเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกใช่ไหม พี่เรียกเน้นเป็นพวกซอมบี้ที่เป็นคนถามทำไมเพราะถ้าเป็นหมาเนี่ยเรายิงส่วนไหนมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้คะแนนพิเศษไงสังเกตนะครับพี่ก็ ensnare ไปเลย ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ ensnare ไปซะ เนี่ยแต่ตัวนี้ทำไมเอาเป็นหมาเพราะหมาให้ตังค์เยอะสังเกตนะครับอันเนี้ยเพราะถ้าเป็นซอมบี้อ่ะมันได้ point ก็จริงแต่ตังค์มันหายไปสิบบาทไง ก็เลยต้องเอาหมานะไม่งั้นไม่เอาหมาแล้วโอเคเราก็ไปลุยอีกรอบ คือเราก็ถ้ามี energy เราก็ลุยได้เรื่อยๆอย่างของพี่ตอนนี้รู้สึกจะมีหกสิบก็จะเล่นให้ดูแล้วกัน map ก็จะเปลี่ยนไปแต่บางทีนะ ถ้าเราแจ็คพอตแตกแล้วบางทีเล่นก็ไม่เจอ ซอมบี้ก็มีเหมือนกันนะเออ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย เคยเล่นไม่มีซอมบี้แม่งแล้วผ่านเลยแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ point อะแต่ได้แต่ได้เหรียญ ตลกไหมเออ เนี่ยเรื่องจริง โอ้ย เกลียดนะเห็นไหมถ้ายิงหัวมันจะได้มากกว่า ตอนนี้หมามันเอากัดเอากัดเอาแล้วเว้ยเฮ้ย แม่ฮะ ข้อเสียคือมันตีแล้วมันสะบัดนี่แหละอืม แต่นี้น่าจะได้มากกว่ารอบที่แล้วหน่อยเพราะว่า หมามันอยู่ห่างหน่อย ไอหมานี่มันตัวไม่ใช่อะไรนะมันน่ารำคาญนี่เวลามันตีเราเนี่ยมันทำให้เป้าเราสั่นพอสั่นเราก็จะยิงยิงไม่ยิงไม่แม่นละ เป้ามันจะเคลื่อน เอ้า แม่งเสือกเดินขึ้นมาพอดี แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันนับจาก เวลามันนับสกอร์นับจาก rank สูงสุดนะครับอันนี้ที่เห็นว่าเป็นสามร้อยแปดสิบเพราะว่ามันรวมสามด่านนะ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแล้วก็ร้อยหนึ่งก็เป็นสามร้อยแปดสิบถูกไหมครับ เราก็สามารถคิวไปได้เรื่อยๆนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเงี้ยเราก็อัดเข้าไปอย่างนี้สังเกตไหมอันนี้ที่พี่เลือกเป็นซอมบี้เดินเพราะว่า มันได้ร้อยสี่สิบเท่ากันไงอันไหนก็ไม่ต่างแต่อันนี้อย่างที่บอกที่พี่ทำไมเลือกเป็นเป็นหมาเพราะว่ามันได้ร้อยสี่สิบ ลูกครั้งที่ลงมันใช้ร้อยเหรียญไงเพราะฉะนั้นถ้าเรา เลือกต่ำกว่าร้อยเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราเล่นแล้วขาดทุนนะเออ คงเข้าใจง่ายๆนั่นแหละกันแต่หลังๆอ่ะมันจะมีไง quest ที่ต้องเล่นผ่านหมดอันนั้นเราก็จำเป็นไงแต่เราก็ผ่านแค่ไม่กี่รอบเองทำไม่ครบไม่กี่รอบก็จบแล้ว ก็คือพูดง่ายๆยิ่งเราเปิด map ได้เยอะเล่นรอบหนึ่งใช้สิบห้านาทียิงแต่ยาวนะ เอ้ยเดี๋ยวทำไมหมากูมัน เดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยหำ แต่นี้ดีหน่อยนะไก่ เอากระสุนหมดพอดีชิบหาย ปืนยิ่งแรงก็สบาย พอดีปืนพี่มัน เนี่ยพี่ขาดอีกประมาณห้าบูปินสีแดงพี่ก็จะรอบนี้อีเวนต์นี้พี่ก็จะมาซื้อบูปินสีแดงนี่แหละอีกห้าอันจะได้อัพ muscle นาทีเพราะ muscle พี่ใช้ร้อยหนึ่งอืม รู้สึก อีเวนต์นี้ก็มี อวตเขาเรียกอะไรนะ skin อวตารวะอวตารเนาะเรียกอวตารมากกว่า ก็จะได้เยอะขึ้น ต้องคอยระวังเวลายิงหมามันแบบต่อเนื่องมันหมาบางตัวมันจะวิ่งหนีไปเราต้องยิงตามไปยิงให้ทันถึงจะได้แต้มไม่งั้นแต้มก็จะหายไปด้วยเหมือนกัน ยังเล่นอีกรอบหนึ่งไหมแล้วก็คิวไป ก็คืออย่างเงี้ยยิ่ง map เราเยอะมันก็จะยิ่งเล่นนานนะเพราะนั้นพี่อย่างที่พี่บอกครับจะเพิ่งรีบอัปเกรดนะ ให้ปลดล็อกให้ได้มากที่สุดก่อน สังเกตนะครับเห็นไหมทุกครั้งลงก็ลงร้อยเหรียญ คือ พยายามดูว่าอันไหนลงแล้วได้เหรียญน้อยก็เลี่ยงไปเพราะอะไร ถึงมันเล่นง่ายแต่ลืมครับเราก็จะขาดทุนไงอย่างน้อยเล่นแล้วต้องได้มากกว่าร้อยอะนะ อืมไปเราก็ไปสตาร์ทอีกรอบ โอเคจัดไป น่าจะได้อีกรอบน่าจะหมดแล้ว energy ก็น่าจะรู้พอรู้วิธีเล่นกันแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ค่อยมา เสริมวันหลังถ้ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมนะ สังเกตนะครับพี่จะพยายามไม่ใช้หมานะเพราะว่าหมาบางทีเนี่ยมันไปกัดซอมบี้ที่เป็นคนมันจะได้แต้มน้อยไง เพราะว่า มันไม่ได้เป็นกัดส่วนหัวไง เห็นไหมครับหมาบางตัวแม่งเฮียแม่งเหลี่ยมจัด มันปุ๊บมันวิ่งแม่งออกไปเลยอ้าวแม่งมาอีกตัว มึงไม่มาให้ไวปานนี้ว่าตูด โอ้โหกูโดนยับเลยทีนี้ เนี่ยบางทีมันแบบ มุมมุมถ้าเป็นสังเกตอะถ้าเป็นด่านที่มันมุมแคบๆก็ลำบากเหมือนกันนะ บางทีก็ต้องใจเย็นๆค่อยยิงแต่จริงๆเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะอันตรายมากพี่บอกเลย เออ นี่พอดีเลือดเยอะไงถ้าเลือดไม่เยอะก็รีบๆยิงไปแต่ถ้าแบบนี้ก็ใจเย็นๆค่อยยิง ถ้าเล่นด่านยาวๆต้อง safe มากนะอืมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลย เพราะว่าเราจะเล่นต่อเนื่องไงถ้าเราไม่ได้เอาอย่างเงี้ยที่ไม่ได้เอา item ไปใช่ป่ะล่ะมันก็จะฟื้นเลือดไม่ได้แต่พอดีอันนี้ด่านยังสั้นไงก็โอเค ไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แล้วมึงโอ้โหเดินกวนตีนที่ไหนเดี๋ยว ทำกูปวดเฮดเลยอันดูดูกวนตีน ไอ้เจี๊ยแม่งเดินแยกไปแยกมา อืม ก็น่าจะจบกันไปแล้วนะครับ กับวิธีแนะนำการเล่นนะครับ สังเกต คือ อีเวนต์เนี้ยใครรวยแล้วยิง headshot แม่นๆหน่อยนะ คะแนนแม่งบูมเลยครับอืม แล้วถ้าปืนแรงหน่อยยิง headshot ง่ายไงเพราะยิงไม่กี่ทีก็ตายอ่ะอืม เป็นอะไรที่ง่ายเอาได้อีเวนต์พาอะไรวันนี้ น่าจะเป็นเหรียญมั้ง พยายามเอา compass ไป up ก่อนนะครับ อันนี้ได้มาเพิ่มอีกสองร้อยนะ ก็ยังไม่พออยู่ดี อืม เพราะว่า unlock area ถัดไปของพี่ ซี สองตอนนี้ใช้อยู่ที่พันสองนะครับ ไม่พออยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยมาเก็บที่หลังแล้วกัน เป็นไงครับ ก็น่าจะพอรู้วิธีเล่นกันแล้วเนาะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ เออ ถ้าใครสังเกตช่วงนี้พี่หายไปหลายวันนะ พอดีพี่ไปปั่นเกมให้เสร็จอะบางเกมมันใช้เวลาในการปั่นเก็บของนานนะพี่เลยแบบหยุดทำไปเหมือนกัน เพราะกะว่าทำให้เสร็จเป็นเกมๆ เพราะว่าตอนนี้พี่ทำทั้งหมดอะห้าเกมอะครับ อืม มันยังเคลียร์ไม่จบไง แล้วยิ่งอีกเกมเดี๋ยวพี่รอจะเก็บตังค์ซื้ออยู่ เพราะรู้สึกเท่าที่ไปดูใน YouTube มันเหมือนกับว่าเวอร์ชั่นฟรีกับเวอร์ชั่น ตัวเต็มมันมีอะไรที่มันต่างกันอยู่อะซึ่งแม่งแบบพี่บอกเลยสำคัญมาก พี่เลยแม่งเดี๋ยวต้องรอมันเก็บตังค์ซื้อนิดนึง มันจะมีตอนช่วงลดราคาเดี๋ยวค่อยไปว่าอีกที พอถามราคาเกมมันก็สูงเหมือนกันนะ แต่เป็นเกมเก่าแหละเล่นสนุกแหละ พี่ก็ปั่นใกล้จบแหละในเวอร์ชันฟรีนะ แต่คราวนี้จะให้ดูไงเวอร์ชันเต็มมันต่างกันตรงไหนแม่งความจังไรมันมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิบแปดบวกนี่แหละ อืม โอเคครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ